ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้ผมก็มีโอกาส มาหาพระอาจารย์ตรงนะครับ มาวัดเพิ่น ก็เลยได้ฮานอยมาครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมช่องพงพงเลยนะครับมื้อนี้ ผู้ใดสอบฮานอยก็เข้ามาเบิ่งนะครับเมื่อวานเพิ่นก็เข้าเต็มๆน้อยพิเศษเพิ่นสั่นเพิ่นว่า57หรือ75นี่ล่ะ ผมก็ได้ยินข่าวมาทางสั่นเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาอีกแล้วครับ มาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเบิ่งครับ มื้อนี้ เพิ่นได้55กับ53ครับ55กับ53นี่ได้มาจากเงาไม้ครับ หมองเดียวกับเมื่อวานนี่แหละครับ เมื่อวานมันมี55กับ57ครับมื้อนี้มี55กับ53ครับฮานอยเด้อครับ แต่ว่าอันนี้ของพระอาจารย์ตรงเพิ่น เขียนให้50กับ 50กับ65 6 96ครับ50กับ96ครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับ คือฮานอยมื้อนี้เด้อครับ ของพระอาจารย์โต้ง แล้วก็55นี่กับ53นี่อยู่เงาไม้ ที่ หมอง ศาลปูตาเดียว กับปูกุแทนะครับอยู่เงาไม้เขี้ยวไม้นะครับก็จะเห็นเมื่อวานนี้ เมื่อวานเห็น55กับ57มื้อนี้เห็น55กับ53แล้วก็ของพระอาจารย์โต้ง50กับ501กับ96ครับพี่น้อง นี่คือฮานอยเด้อครับพี่น้องก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ผู้ที่ชอบ เล่นฮานอยหรือว่าเบิ่งฮานอย เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งครับที่มันแม่น หรือว่าจังไดนั่นก็ พอสิได้ไปลุ้นรางวัลนำเพิ่นเนาะ เลขฮานอยเด้อครับฮานอยของมื้อนี้นะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ปากกาจดไว้เขียนไว้ครับ เขียนปากกาเขียนไว้แล้วก็จดไว้ไว้ตาเบิ่งไว้ตาไปเสี่ยงดวงครับมีมือ เที่ยงมือ บ่ายมือแลงก็ถึงจังไดก็ผมก็บ่เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าก็ผู้เพิ่นเคย ซื้อเคยเล่นเพิ่นก็สิรู้จักเนาะครับ ว่าท่านน่ะมีปากกาจดไว้แล้วครับฮานอยครับฮานอย อยู่วัดพระโต่งผมก็ได้มาเมื่อกี้นี่ผมก็เลยบ่ได้เว้าอยู่ในวัดเพิ่นผมก็เขียนเอาผมก็มาเว้าให้พี่น้องฟังอยู่ นี่ก็คือสิได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้รวยครับก็เป็นห่วง อยากได้คลิปอยากได้ตัวเลขมาให้พี่น้องมาฝากเพิ่น ขอโทษขออภัยนะครับมื้อวานที่บ่ได้เอา ผมก็เบิ่งอยู่แต่มื้อวานก็แดดร้อนทั้งบ่สำบายผมก็เลย เดินกลับเมื่อก็เลยบ่ได้ลงคลิปจักคลิปมื้อวานนะครับต้องกราบประท่านโทษประท่านอภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้ผมก็ได้มาผมตามมื้อนี้ผมตามมาแล้ว ก็คาดว่าคือสิ ไปเสี่ยงดวงเบิ่งครับ จดเอาเด้อปากกาก็มีก็จดเอาแม่ ผู้มักผู้ชอบก็ได้คือห้าน้อย ครับ แล้วก็ บางคนก็ถาม เรื่อง เรียกพระ อาจารย์สงวนนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มาแล้วครับหมู่ไป หมู่ก็เลยเขียนให้ผมก็เลยมาบอกสู่พี่น้องฟัง เรียกพระอาจารย์สงวนครับ บ้านหนองแสงสอยหนองงัวซ้อนะครับพระอาจารย์สงวนนะครับ เพิ่นให้มา7 4 748แล้วก็28แล้วก็98นะครับ แล้วเพิ่นวิ่ง7กับวิ่ง4ครับงวดนี้พระอาจารย์สงวน ก็คาดว่าคือสิ จดเอาเด้อแม่ ประกาศจดไว้ที่มันแม่นมันถูกหรือว่าไปเสี่ยงเบิ่ง ฝันดีบ่ฝันดีเก่าเด้อแม่ฝันบ่ดีก็พิจารณากันเบิ่ง ใส่ความพิจารณาญาณในการรับชมนะครับพงพระรวยก็ได้ มานำเสนอพี่น้องทุกท่านทุกคนเบิ่ง ครับเลขพระอาจารย์สงวนนะครับ แต่ส่วนเลขของพระอาจารย์สยาผมก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นยังบ่ว่างเพราะมันติดธุระของเพิ่น เพิ่นคือสิได้ให้บ่ได้ให้ก็ฟังเบิ่งใกล้ๆมือเนาะครับใกล้โค้งสุดท้าย ที่ได้ยินข่าวได้จังไดผมก็จะมาลงให้ ส่วนของอาจารย์สยานะครับ แต่อันนี้เป็นของ พระอาจารย์สงวน นักบุญทุ่งกุลานะครับเพิ่นก็เดียวมาแล้วเด่นมาแล้วครับตัวเลขสำหรับตัวเลขพระอาจารย์สงวน เพิ่นก็ให้มาเนี่ยแหละครับมี748แล้วก็28แล้วก็98วิ่ง7แล้วก็วิ่ง4ครับ ผู้มักผู้ชื่นชอบก็อยากได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่ มีปากกากระจดไว้ได้แม่เด้อ พงพระรวยก็มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวย ก็อยากบอก ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพื่อได้คลิปใหม่ๆได้เด็ดดีๆก็ เสียมาลงให้ ว่าสิบ่ได้พลาดกันติดตาม ครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เด้อครับเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็อากาศดีฝนตกทั้งคืนเนาะครับทั้งฝนทั้งลมนะครับ อากาศเย็นดีแล้วครับก็ดีใจนำพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็ได้ทำการทำงาน ผู้ทำการทำงานก็ สู้ๆนะครับดูแลสุขภาพให้ดี เป็นห่วงพี่น้องทุกท่านทุกคนครับโรคภัยก็หลายโควิดก็มาและมาแห้ง เป็นทุกบ้านทุกเมืองทุกเมืองเลยครับตอนนี้ก็รักษา สุขภาพร่างกายให้อยู่ดีมีแห้งนะครับสู้ไปเพื่อฝันเพื่ออนาคต เพราะฉะนั้นก็ขอบคุญขอบคุณนะครับ ตัวเลขเพื่ออยากให้พี่น้องอยากได้ตัวเลขให้ตัวเลขมา ได้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเบิ่งครับ ของพระอาจารย์สงวนนี่แหละครับประกาศจดไว้หรือว่าก๊อปปี้ไว้ก็ได้ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ไปก็ได้ เทียแมนเทีย มีผู้มักหรือว่ามีตัวมัก ก็ไปเสี่ยงดวงเบิ่งครับ นี่ก็คือฮานอยนะครับเอาเรียงฮานอยอีกก่อนครับที่เพิ่น ลืมที่เพิ่นพูดมารุ่นมาเบิ่งซาหรือว่านั่นก็ประกาศจดไว้ด้วยแม่55กับ53ฮานอยวันที่25แล้วก็มี50กับ96ฮานอยของอาจารย์ตรงนะครับ ได้มาจากในวัดเพิ่นตะกี้นี่ก็เลยเอามาฝากพี่ต้นน้อง พี่น้องที่ชอบข้อฮานอยนะครับ ส่วนหวยลาวก็บ่ฮู้คือกันครับบ่ได้ถาม ครับ เพิ่นก็บ่ใครได้ให้หวยลาวครับก็เป็นบางมื้อนะครับ แต่มื้อวันก็สิได้เพิ่นให้มา5775เนาะครับ เพิ่นก็ถูกฮานอยพิเศษ เพิ่นว่าซั่น ผู้เพิ่นอันติดตามเนาะครับผมก็บ่ได้ติดตาม ว่าฮานอยมันออกเวลาใดออก จังไดผมก็ยังบ่ฮู้อยู่ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ฮานอยของ อาจารย์โต่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ มีกำหนดการนะครับเพิ่นก็ยังกำลังเฮ็ด เตรียมขันเตรียมนั่นอยู่มื้ออื่นเพิ่นก็คือสิ มีเด็ดๆมาฝากพี่น้อง ปล่อยพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับมื้ออื่น วันที่26เนาะมื้อนี้เป็นวันที่25บ่ครับแม่นละวันที่25ส่วนมื้ออื่นนั่นเพิ่นก็ สิมีพิธีต่างๆหลายหลาย หลายอย่างครับพี่น้องก็มารอลุ้นกันเด้อครับ อย่าพลาดกันติดตามพระอาจารย์โต้งเพิ่นสิปล่อยมื้ออื่น เพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็สิมาปล่อย วันที่26 27 28 29 30เพิ่นละฮอดวันที่1วันที่1ก็มีสิมีเด็ดเด็ดย้ำมาอีกครับว่าเพิ่นสิเด็ด ที่เน้นตัวใด เพราะฉะนั้นเราก็มาติดตามมาชมมารับฟังกันนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดการติดตาม เด็ดๆหลายอาจารย์ ทั้ง วัดนาเพิ่นนะครับวัดป่านาเพิ่นก็มีคือกันครับวันที่27ผมก็สิไปติดตามให้ เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ถูกตรงๆ75 79 97เพิ่นก็ถูกงวดนี้ก็สิผมก็สิไปติดตามอีกครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่แหละครับผมจะไปมันมี2หม่องหรือ3หม่อง นี่ผมก็มีโอกาสก็มา หนองบัวบาน มาบ้านพ่อจำ เพิ่นก็มีพิมีก็มีเพิ่นมี ขันดอกเบ่งขันดอกไม้ดอกไหลเตรียมก็อาจว่าสิมีงานคือกันมื้ออื่น3หม่องหรือ3หม่องนะครับ ผมก็สิพยายามไปให้ถึงให้ทั่ว เพื่อเก็บ เด็ดๆมาฝากพี่น้องทุกท่านทุกคน ผู้เขามาเบิ่งเขามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ให้พี่น้องให้ญาติเฮาให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลาน ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดี แชร์ไปให้เพิ่น เพิ่นก็จะได้เขามาเบิ่งเขามาชมก็จะได้ติดตามกัน เพื่อเพิ่นได้เด็ดไปได้ตัวเด็ดๆดีๆ ใหม่ๆมาเพิ่นก็คือสิบ่ได้พลาดกัน อยากให้พี่น้องถูกทั่วหน้าทั่วตาให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อ สู้ไปครับอนาคตเฮา การอยู่การกินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพียปากเพียท้อง ครับรักษาโรคภัยให้ปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ หาเงินหาทองทำมาหากินแต่ละคนแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละวันแต่ละเมือง ก็ลำบากพอสมควรนะครับจังตัวผมเองคือกัน มาทำคลิปกับไปยากมายาก บางครั้งก็บ่มีหม่องไปบางมื้อก็ได้ก็เลยบ่ได้ลงคลิปบางมื้อก็ได้มื้อละคลิปมื้อละ2คลิป3คลิป ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ผมก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับเรื่องช่องผมก็บ่ค่อยดัง บ่ค่อยมีเสียงว่าซั่นว่าก็ขอบุญขอบคุณครับที่ติชมเข้ามา เพื่อผมสิได้ไปแก้ไขหรือว่า เฮ็ดแนวทางให้มันดีขึ้นปรับปรุงให้ดีขึ้น ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เรื่องคลิปบ่ดังก็มีหรือว่าบางมื้อก็เป็นน้ำไมค์ บ่ดังหรือว่าไมค์บ่พร้อมเสียงบ่ขึ้นเสียงบ่มี ครับก็หลายอย่างหลายแนวครับผมก็จะพยายามปรับปรุงในจุดนี้ให้ดีที่สุดครับ เพื่อพี่น้องจะได้เข้ามาเบิ่งมาชมก็เพื่อว่าจะได้ยิน มีเสียงดังทุกท่านทุกคนนะครับ ก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับช่องพงพารวย ก็จะสู้เพื่อพี่น้องสู้เพื่อฝันต่อไป ก็ยังบ่ได้ย่อท้อหรอกครับก็พยายามสู้ต่อไปเพื่อพี่น้อง ได้ผมก็จะได้คลิปใหม่ๆเด็ดๆมาฝากพี่ในตอนน้องทั่วหน้าทั่วตากันนะครับรอติดตามครับมื้ออื่นหลาย ประมาณ3หม่องครับผมสิได้ไปติดตามมาให้มื้ออื่นมันสิปล่อยพระอาจารย์ตรงเพิ่นก็ถูก3ตัวตรง3ตัวโต๊ด3ตัวตรงครับงวดที่แล้ว สำหรับงวดนี้ก็ เพิ่นก็สิให้อีกมื้ออื่น นะครับก็อดใจรอจังหน่อยครับมื้อหนึง ก็คือสิได้เห็นกันก็จะได้รู้ ว่าพงผู้รวยได้มาตัวใดนอก็ได้เข้ามาเบิ่งมาติดตามมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับครับสวัสดีครับ